เราก็เอาลูกโป่งมาแล้วก็เอากรวยกรองใส่เข้าไปในปาก ปากลูกโป่งนะครับ แล้วก็เอาช้อนตักเบกกิ้งโซดามานะครับ ตักเบกกิ้งโซดามา ใส่ไป หนึ่งช้อน สองช้อน สามช้อน สวัสดีครับวันนี้มาเจอกับครูทอสอีกแล้วครับ ที่ช่อง DESCI นี้ อีกแล้วนะครับมีขวดอยู่เปล่าๆเขาบอกว่าขวด สามารถเป่าลูกโป่งได้ ขวดเปล่าๆเนี่ยนะเป่าลูกโป่งได้บ้าหรือเปล่า เรามาดูกันว่าจะบ้าจริงๆหรือเปล่าว่ามันเป่าลูกโป่งได้อย่างไร เรามาดูขั้นตอนกันเลยนะครับ อุปกรณ์การทดลองครับก็จะมีขวดแก้วขวดเล็กนะครับหนึ่งใบ หนึ่งใบพอแล้ว นะครับหนึ่งใบ แล้วก็ เบกกิ้งโซดาหรือผงฟู หนึ่งซอง แก้วพลาสติก หนึ่งใบ กรรไกรหนึ่งอัน ช้อน หนึ่งคัน ลูกโป่ง หนึ่งใบ น้ำส้ม สายชูหนึ่งขวด นะครับแล้วก็ กรวยกรอง หนึ่งอัน กรวยกรองหนึ่งอันพูดให้ชัดๆนะครับ เรามาดูครับวิธีการทดลอง ทำอย่างไรจะนำขวดเปล่ามา
Okay.
แล้วก็เราจะเทน้ำส้มสายชูไป ครึ่งขวดนะครับ โดยประมาณ อ่า เมื่อเสร็จแล้วนะครับเราก็จะเป่าลูกโป่งนะครับให้มันขยายตัว เพื่อที่เราเวลาเราจะใส่กับขวดเนี่ยจะได้ใส่ง่ายๆนะครับ แล้วก็พอเป่าเสร็จแล้วเราต้องตัด เบกกิ้งโซดาหรือผงฟูไปก่อนนะครับ ตัดเบกกิ้งโซดาไปก่อนนะครับ แล้วก็เอาใส่แก้วที่เราเตรียมมา
Okay.
แบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ <coughs> แล้วพอเสร็จแล้ว เราก็ เอาลูกโป่งมาแล้วก็เอากรวยกรองใส่เข้าไปในปาก ปากลูกโป่งนะครับ แล้วก็เอาช้อนตักเบกกิ้งโซดามานะครับ
Okay.
ตักเบกกิ้งโซดามา ใส่ไป หนึ่งช้อน สองช้อน สามช้อน เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็กรวยกรองออกนะครับ พูดให้ชัดนะกรวยนะครับ พอใส่เสร็จแล้วนะครับ เราก็เอาลูกโป่ง ไปครอบไว้ที่ปากขวดนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ เรามาดูกันครับว่าถ้าเทเบกกิ้งโซดา นะครับ เบกกิ้งโซดาที่อยู่ใน ลูกโป่งนี้ครับ ใส่กับน้ำส้มสายชู เรามาสังเกตกันนะครับว่า ผลจะเป็นอย่างไร หนึ่ง สอง สาม ปึ๊บ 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 ขวดสามารถเป่าลูกโป่งได้จริงๆครับ ขวดสามารถเป่าลูกโป่งได้ โอ้โห สุดยอด นะครับมันก็จะค่อยๆพองขึ้น พัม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  เรามาสรุปผลการทดลองกันนะครับ เมื่อ เบกกิ้งโซดามาทำปฏิกิริยากับน้ำส้มสายชูนะครับ จะเกิดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ เมื่อมีแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ในในขวดนี้มากๆ จะทำให้ลูกโป่งเนี่ย สามารถขยายตัวได้ อ่า แล้วทีนี้ ครูก็จะมีเกร็ดความรู้อีกอย่างหนึ่ง มาให้ทุกๆคนฟังนะครับว่า ก๊าซนะครับมีรูปร่างที่ไม่แน่นอนต้องการที่อยู่ รูปร่างเปลี่ยนไปตามภาชนะบรรจุ ถ้าใครชอบกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย